กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวศิลาพรน้อยแก้ว นางสาวเกศกนกตีวัน และนางสาวประภัสรากุดีพันธ์ มาจากโรงเรียนสาคลีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้จะนำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ สื่อเพื่อการศึกษาเรื่อง กฎหมาย Online ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ เนื่องจากในปัจจุบันมีการใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามามากมาย จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านการการสื่อสาร ข่าวสาร การศึกษา และการประกอบอาชีพ และในปัจจุบันนะคะ กฎหมายได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในสังคมไทยมากขึ้น เด็กและเยาวชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น อาจจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติได้ เด็กและเยาวชนเนี่ยควรได้รับความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้นอย่างถูกต้อง แต่กฎหมายเนี่ยมีหลายมาตรา อาจจะทำให้เข้าใจยากและจดจำยาก คณะผู้จัดทำจึงจะทำโครงงานนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้กฎหมายที่เยอะและยากทำให้เข้าใจง่ายขึ้นในรูปแบบวิดีโอ และมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน เข้าใจง่ายในเนื้อหานะคะ แล้วก็ยังนำเสนอสู่สังคมออนไลน์ เช่นทาง Facebook YouTube เพื่อให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย และได้ความเข้าใจตามจุดประสงค์ดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้นได้เข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้นมากขึ้น สอง เพื่อให้ผู้สนใจเกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น ได้รับรู้ในรูปแบบของวิดีโอออนไลน์ และนำไปไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือเราต้องรวบรวมข้อมูลเนื้อหาเกี่ยวกับกฎหมายในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็นำมาตีความประมวลความเพื่อจะได้นำเสนอเป็นรูปแบบของวิดีโอค่ะ เมื่อเรารวบรวมในวิดีโอแล้วนะคะ เราก็จัดทำค่ะ
เป็น
เราจัดทำหนังนะคะ โดยเลือกรูปแบบที่จะเสนอเป็นรูปแบบของหนังสั้น โดยการถ่ายทำทีเป็นทีละฉากนะคะ พอเราจัดทำแล้วเนี่ยเราก็ทำการเขียน storyboard เพื่อที่จะเขียนแต่ละฉากไว้ แล้วเรามาจัดเรียงเป็นโฟลเดอร์ ซึ่งได้เป็นโฟลเดอร์วิดีโอที่เราแต่ละฉากไว้นะคะ แล้วเราก็เมื่อเราได้ฉากแต่ละฉากเนี่ยทำการหา sound เสียง หา picture ในรูปแบบนี้นะคะ เมื่อเราจัดทำเรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำจัดเป็นโฟลเดอร์ค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราน่า เอามาทำเป็นสื่อของเราค่ะ โดยการเลือกใช้โปรแกรม PoChoGo ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถทำได้ง่าย สร้างสื่อของเราเองได้ โดยการสามารถใส่ sound ใส่วิดีโอ ใส่ลูกเล่น แล้วก็มีเอฟเฟกต์ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็ลากรูปภาพลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลาก sound เสียงนะคะ sound เสียงสามารถใส่ได้ตรงนี้ สักครู่นะคะ แล้วก็ยังมีการใส่วิดีโอได้ อันนี้เป็นการสาธิตทำคร่าวๆนะคะ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อเราทำได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องใส่นี้ รอสักครู่นะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้สามารถใส่วิดีโอเอฟเฟกในการทำให้ภาพเนี่ยเลื่อนไปกระจายตรงนี้ได้นะคะ เมื่อเราทำเรียบร้อยเนี่ยแล้วเราก็เปิดเช็คดูว่ามันได้แบบที่เราต้องการไหม อันนี้เป็นการทำสาธิตการทำให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ วิดีโอและภาพก็จะเล่นตามที่เราได้จัดเรียงลำดับไว้ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ รูปแบบของงานที่เราทำออกมาเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นสื่อตัวกฎหมาย Online ขออนุญาตก่อนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องขั้นตอนในการแจ้งความดำเนินคดีค่ะ อันนี้ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะคะ ขออนุญาต present ต่อนะคะ พอเราได้วิดีโอรูปแบบมาแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็นำมาเผยแพร่ลงในสู่โลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ในการอัปโหลดลงไป เราได้ทำการและอีกเรื่องนึงที่สำคัญเลยนะคะ เราคือเราได้อัปโหลดลงเว็บไซต์ของเราค่ะ ซึ่งมีชื่อเว็บไซต์ว่า Basic Law สาคี นี่ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่มีความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานกฎหมาย เราได้อัปโหลดคลิปวิดีโอที่เราได้จัดทำเป็นสื่อของเราในแต่ละคลิปค่ะ และในปัจจุบันนะคะ เนื่องจากว่าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมีความสำคัญในมือถือ มีความสำคัญในปัจจุบัน เราได้สร้าง คิว อาร์ Code ค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยการเอาโทรศัพท์เนี่ยมาถ่าย แล้วก็สามารถจะลิงก์ไปในเว็บที่เราสร้างไว้ได้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทำมีเพียงเท่านี้ค่ะ
สรุปผลการดำเนินสรุปสรุปผลการดำเนินงานนะคะ จากผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ เป็นนักเรียนโรงเรียนสาคีวิทยานะคะจำนวน เก้าสิบ คนนะคะ เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เป็นนักเรียนชาย สี่สิบห้า คน นักเรียนหญิง สี่สิบห้า คนนะคะ ในด้านเนื้อหานะคะ หัวข้อที่มีความพึงพอใจมากที่สุดนะคะ คือเนื้อหามีความเข้าใจง่ายนะคะ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ส่วนในด้านการนำเสนอนะคะ หัวข้อที่มีที่มีความพึงพอใจมากที่สุดนะคะ คือ คือเทคนิคในการนำเสนอของเราค่ะค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากการวิเคราะห์จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ความพึงพอใจมากที่สุดนะคะ คือ เป็นเพราะเป็นเพราะว่าสื่อวิทัศน์ที่เราได้นำเสนอเนี่ยนะคะ มีความสนุกสนานนะคะ เพลิดเพลินนะคะ มีความบันเทิงนะคะ แล้วดูแล้วไม่น่าเบื่อนะคะ แล้วสาแล้วมันง่ายกว่าการที่เราจะมานั่งอ่านหนังสือเองนะคะ โดยเรานำสื่อวิทัศน์ที่เราได้ทำนี้นะคะ ไปเผยแพร่นะคะ ในระบบสื่อออนไลน์นะคะ สามารถให้ผู้ที่สนใจนะคะ เข้าถึงได้ง่ายนะคะ แล้ว แล้วสามารถนำไปเป็นการเป็นการเรียนรู้นะคะ ให้เด็กและเยาวชนนะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
เนื่องจากว่าพวกเรานะคะจะทำในเรื่องของกฎหมาย Online ค่ะ หนูนะคะในฐานะตัวแทนของนักเรียนเรียนสาธิตยาที่ไปแข่งขันในการตอบกฎหมายปัญหากฎหมายวันระพีที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจัดตั้งขึ้นเนี่ยทำให้โรงเรียนสาคีวิทยานะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำตำบล สามารถชนะโรงเรียนประจำอำเภอหรือโรงเรียนประจำจังหวัดได้ค่ะทำให้โรงเรียนเล็กๆของเราเนี่ยสามารถคว้าอันดับที่หนึ่งในการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายได้ค่ะ พวกหนูนะคะ ขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ